โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Cabal นะครับ และเรื่องวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือ การ craft ชุด costume แล้วก็การแยกออฟใส่ costume นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้นะครับว่ามันทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ร้านค้านะครับ เราไปที่ costume ไปที่ Armor Costume นะครับ ให้เลือก ซื้อ costume มาตรงนี้นะครับ ซื้อมาสักประมาณ 20 ชุดนะครับ เลือกชุดไหนก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้ซื้อแค่ตรง Armor Costume นะครับ เพราะว่ามันจะทำได้แค่ Armor Costume นะ ส่วนไอ้พวกส่วนหัวอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะครับ แล้วก็พวกวุธก็ทำไม่ได้นะ จะทำได้แค่ ชุด ตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยคือผมซื้อมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยผมซื้อมา 20 ชิ้นนะครับ ก็จะทำการแยก item นะครับ คลิกไปแล้วก็แยก item เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแยกทีเดียวนะครับ นี่กด แยกจำนวนมากได้นะครับ โอเค เราจะแยกทีเดียวเลย ปึ๊บ แยกออกนะครับ ในส่วนที่เราย่อยมาจาก costume นะครับ เราจะได้มาอยู่2อย่างด้วยกันหลักๆนะครับ ก็คือใบ scroll นะครับ ซึ่งนี้จะมีสิทธิ์ไม่ได้เลย หรืออาจจะได้1ชิ้นนะครับ แต่ว่าเป็น สุ่ม off นะ นี่ครับเป็นการสุ่ม off มานะ โอเค แล้วก็ในส่วนที่2ครับ ก็คือชิ้นนี้ costume cost fragment นะครับ ซึ่งชิ้นนี้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะเอาชิ้นเนี้ย ไปซื้อที่เจาะรูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ให้มาซื้อตรงนี้นะฮะ costume slot นี่นะครับ converter นะครับ โดยใช้ไอ้เจ้า costume cost fragment เมื่อกี้ครับ 10 ชิ้น เราจะซื้อได้ 1 ชิ้นนะครับ โอเค เท่ากับว่าผมซื้อ ได้กี่ชิ้นเนี่ย 3 4 ชิ้นเลยครับ ก็ปิดไป พอเราได้เจ้า costume slot มาแล้วนะครับ ให้เรากดใช้โดยการคลิกขวานะครับ ไม่ใช่ คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ หยิบ costume เรามานะครับ นี่ผมจะเป็นชุดนี้แล้วกัน จากนั้นกดใช้ครับ โอเค เห็นไหมครับว่าเราจะได้มา1รูแล้วนะครับ เราสามารถเจาะได้สูงสุด3รูนะครับ ผมแนะนำว่าให้เจาะไป3รูเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการคราฟของเนี่ยมันจะต้อง มี2รูขึ้นไปนะครับ เราจะเจาะ3รูเลย โอเค คลิกซ้ายนะครับ กดใช้ โอเค มีพลาดนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับมันมีโอกาสสำเร็จ 80% นะ 20% ก็อาจจะพลาดได้นะครับ โอเค หวังว่าชิ้นสุดท้ายจะไม่พลาดนะ โอ้โหล้มเหลว แต่ผมจะทำ3รูให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปที่ร้านค้าก่อนนะครับซื้อเจ้าคอสตูมมาก่อนนะ โอเคขอเปิดคอสตูมสักครู่นะครับ โอเคแล้วก็ทำการย่อยนะครับ โอเคเราก็ไปซื้อที่เจาะรูมาเหมือนเดิมครับ โอเคที่ซ้ายใช้นะครับแล้วก็ยัดชุดลงไปติดเถอะ โอเค เท่าว่าตอนนี้เรามีรูถึง3รูนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับโอเคให้เราไปที่ ร้านค้านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปที่ costume แล้วก็มาที่ Enchant นะครับ โอเคครับในส่วนนี้ให้เราซื้อเจ้า costume Epic นะครับ ไม่ใช่เล่มนี้นะ นี่นะครับ costume Epic Convert อะไรอะ โอเคส่วนนี้ผมพลาดนะตัดทิ้งนะเอาใหม่นะ โอเคครับในส่วนนี้นะครับให้เรามาซื้อเจ้าเล่มนี้นะครับก็คือ Costume Epic Converter Box นะครับ ให้เราซื้อมาสัก 5ก็พอครับ โอเค ใช้นะครับ โอเคจะเห็นว่าพอเราเปิดใช้นะครับมันจะเป็น หลอดแก้วหัวขาวนี่นะครับ โอเคในส่วนตรงนี้มันจะเป็นการสุ่มออฟนะครับซึ่งมันจะสำเร็จ 100% นะแต่จะเป็นการสุ่มออฟซึ่ง คุณอาจจะได้สีเขียวระดับต่ำนะครับหรือสีม่วงระดับสูงนะครับโอเคเรามากดใช้กันครับเดี๋ยวผมขอเลือกออฟก่อน ผมเอาเป็น HP นี้แล้วกันครับพอเรากดใช้ปุ๊บ แล้วกดยัดใส่ที่ costume นะครับอัตราความสำเร็จพื้นฐาน 100% นะครับ โอเค นี่ครับคือได้สีเขียวนะครับระดับไม่ค่อยโอเคนะครับ ถ้าได้สีม่วงก็จะดีกว่านี้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะทำให้ดูประมาณนี้ นี้เราได้การคราฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่พอใจ ถ้าไม่พอใจจะรีออกนะ มันสามารถรีออกได้นะครับก็ให้ไปที่ ร้านค้านะครับ ไปที่ costume enchant เราให้ซื้อเจ้า costume epic reset นะครับ นี่ใบนี้นะใบสีแดง กดซื้อมา เปิบ แล้วก็กดใช้นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่นะ แล้วก็ใช้ไปเลย จะเห็นว่าที่เราค้ามาเมื่อกี้ที่เราไม่ต้องการจะใช้ครับมันหายไปแล้วนะครับ โอเค
A few moments later.
โอเคครับนี่ผมทำการคราฟเข้าไปใหม่เนาะทีนี้ผมได้เป็นสีม่วงเห็นไหมคุณผู้ชมได้บวกเลือดมากขึ้นครับตอนนี้บวก HP อยู่ที่150ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องต่อไปนะครับก็คือการยัดออฟนะครับ ไอ้3ช่องนี้แหละครับที่เราจะทำการยัดออฟลงไปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องใช้ใบ scroll นะครับซึ่งหาได้2วิธีนะครับ1ก็คือการย่อยชุดนะครับ ที่เราย่อยชุดมันครับเราจะได้เป็นใบ scroll อย่างนี้นะ ซึ่งก็เป็นการสุ่มออฟด้วยนะครับอีกวิธีหนึ่งคือให้ไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไปที่ Enchant นะครับแล้วไปที่ Old Magic Book นะครับ นี่ฮะเล่มนี้นะฮะให้ซื้อมาสัก ผมซื้อมา3เล่มแล้วกันครับ จากนั้น กด ใช้งานไปเห็นไหมครับ คือตรงนี้ครับมันจะ ได้ไอ้สกอร์เนี่ย 100% นะแต่ว่ามันจะเป็นสุ่มออฟอยู่ดี ก็เป็นการสุ่มเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราเตรียมนี่ด้วยนะครับก็คือ Frost Claw นะครับเตรียมไว้ด้วยนะ จากนั้นให้ไปที่ NPC ตัวนี้ครับก็คืออาชมิดนะครับเดินเลี้ยวมานี่ นี่ครับ คุยกับ NPC นะแล้วก็ เลือกที่อัปเกรดนะครับแล้วก็เลือกใส่ Item Option นะครับ แล้วทีนี้เราก็เอา costume ยัดลงไปนะครับทีนี้เราก็เลือกออฟมา1ใบนะครับ ผมจะเลือกเป็น นี่ครับ นี่ Skill Amp นะครับ ใส่ไป นี่ครับในส่วนที่เตรียม Frost Claw มาครับก็คือยัดตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้ยัดสูงสุด10เมตรครับเพื่อจะเพิ่มอัตราการสำเร็จนะครับตอนนี้อยู่ที่ 74% นะ ซึ่งจะบอกว่ามันก็มีโอกาสพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา อัดไปเลย โอ้โห จะเปิดคลิปมาทั้งทีล้มเหลวแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ยัดกันอีกทีครับ เราต้องติดให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ ไป ก็อัดสูงสุดไปเลย ไม่ติดให้รู้ไป นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับติดแล้วนะ เสียไป10 เม็ดเลย นี่นอกจากเราจะคราฟไปแล้วนะครับเราก็ยังจะ ยัดออฟลงไปได้นะครับ ซึ่งออฟตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเท่านั้นนะ นี่นะ ส่วนใครที่ มีเจ้า เนี่ยฮะ ไอหินฟอสคอเยอะก็อัดออฟไป3ออฟเลยก็ได้ครับแต่นี้ผมทำให้ดูแค่ออฟเดียวนะครับเพราะว่าของน้อย <laughs> เพราะของน้อยนะครับโอเคไปไหนล่ะ ในส่วนที่ถ้าเราไม่พอใจออฟนี้อีกนะครับเราสามารถดูดมันออกมาได้ด้วย อันนี้คือไม่ใช่การรีหายไปนะครับเราดูดออกมา เนี่ยดูดไอ้เจ้าเนี่ยออกมาแล้วก็เอาไปยัดใส่ที่อื่นได้อีกด้วยนะครับโอเควิธีการก็คือ ให้ไปที่ร้านค้านะคุณผู้ชมนี่นะไปที่ร้านค้านะครับเราไปที่ costume เลือก enchant นะครับ แล้วก็มาที่ costume safety kit นะครับนี่เจ้าตัวนี้นะให้กดซื้อมา1อัน โอเคแล้วก็ กดใช้นะครับ กดที่ซ้ายใช้นะครับแล้วก็มาที่ costume จะทำการดูดมันออกมานะครับ ไม่ดูดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นนี่ครับ นี่ เจ้าสิ่งนี้นะครับก็คือ เป็น option ที่เราดูดออกมานะครับเห็นไหม นี่เราสามารถเอาไปยัดที่อุปกรณ์อื่นต่อได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ การสอน craft costume แล้วก็การยัดออฟ costume นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมช่องน้องแมวดำตัวกลมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะเพื่อรอคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้ว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ในเรื่องของการ craft costume แล้วก็การ ยัดออฟใส่ costume นะครับยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้ผมนะครับ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องน้องแมวดำตัวกลมต้องขอลาไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บจ้ะ
Let's go.